โตเกียวเป็นอะไรที่ขายง่าย คืนทุนไวกำไรดี แล้วลงทุนไม่สูงครับ เมนูก็เนี่ยครับประมาณ ยี่สิบ กว่าเมนูนะครับ ราคาก็อยู่ที่ชิ้นละ ห้า บาทนะครับ และทงฮีก็จะมีเมนูที่ถูกที่สุดนะครับ ยี่สิบเก้า บาททำเลเนี่ยตรงไหนก็ได้ครับที่มีคนเยอะๆเดินไปเดินมาเนี่ยนี่จะขายดีครับขายได้หมดนะครับเพราะว่าขนมมันเนี่ยมันเหมือนมันกินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะช่วงเวลาที่ขายดีที่พีคที่สุดก็จะอยู่ประมาณสามโมงเย็นถึงสองทุ่มครับกำไรได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับกำไรก็ไม่ต้องเอาเยอะเพราะอยู่ได้ก็พอครับอยากลงทุนกับโลโซโตเกียวแล้วก็แดซองฮีนะครับเตรียมมาสองอย่างครับตัวเรื่องหัวใจครับแค่นั้นเลยครับ ครับผมมาน่านะครับเจ้าของแฟรนไชส์โลโซโตเกียวแล้วก็แดซองฮีครับโลโซโตเกียวเนี่ยก็เปิดมา เจ็ด ปีแล้วนะครับตอนนี้สาขาก็มีอยู่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีที่ต่างประเทศด้วยครับที่เมืองไทยนะครับอยู่ประมาณ ห้าร้อย นิดๆนะครับที่กัมพูชาเนี่ยยี่สิบสอง สาขาที่ลาว เก้า แล้วก็มีตัวแทนจัดจำหน่ายอยู่ที่ประเทศเมียนมาครับแดซองฮีนะครับเพิ่งเปิดตัวมาได้ประมาณปีกว่าๆครับสาขาที่ขายไปก็ขายไปที่กัมพูชานะครับตอนนี้ก็มีประมาณสองสาขาครับรสชาติก็จะเหมือนเดิมตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้ครับแล้วก็จะเหมือนเดิมตลอดไปแดซองฮีเนี่ยเป็นของเกาหลีครับ corn dog cheese นะครับเราก็พยายามทำให้รสชาติมันต่างจากที่น้องๆเคยกินแล้วก็ราคานะครับให้ทุกคนเนี่ยจับต้องได้แต่ที่สำคัญยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของขนมเกาหลีอยู่ครับแดซองฮีใช่ไหมหลายคนสงสัยมากนะครับในเพจในเฟซอะไรถามมาเยอะแยะมากมายเลยแดซองฮีเนี่ยแดซองเนี่ยเป็นภาษาเกาหลีแท้ๆนะครับแปลว่าความสำเร็จนะครับส่วนคำว่าฮีเนี่ยเป็นภาษาอีสานนะครับฮีก็คือใหญ่กว้างยาวใช่ไหมพอมารวมเป็นก็ความสำเร็จของผู้ยิ่งใหญ่ ราคานะครับสำหรับตัวโตเกียวนะครับแฟรนไชส์ก็อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับของโตเกียวเนี่ยให้สำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับชุดนี้จะขายดีมากขายไปเกือบสองร้อยสาขานะครับตัวเนี้ยอันนี้สำหรับคนที่แบบขายหลังเลิกงานแล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริมนะครับแต่ถ้าใครจะทำเป็นอาชีพเลยจริงๆก็ต้องเป็นชุดใหญ่ครับได้แบรนด์ได้โลโก้ได้ลิขสิทธิ์ได้เขตการขายนะครับ หกพัน ก็ได้เตานะครับได้เครื่องตีแป้งแล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับยี่สิบห้ารายการสำหรับเปิดร้านเล็กๆส่วนที่คนจะทำเป็นอาชีพหลักเนี่ยก็แนะนำให้เป็นแฟรนไชส์ทีเดียวเลยคือมันจะจบเลยครับได้ครบจบเลยรวมให้ทุกอย่างอุปกรณ์ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบรายการนะครับแดซองฮีเนี่ย สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับอันนี้ก็จะได้อุปกรณ์ครบเหมือนกันพร้อมเปิดร้านขายได้เลยได้ป้ายได้ป้ายไฟนะครับแล้วก็มีเตามีอุปกรณ์ให้ครบคือครบจบเลยครับตัวนี้ขายได้เหมือนกันครับ อันนี้ต้องมีสอนทั้งสองตัวเลยนะครับเฉพาะแฟรนไชส์เนี่ยก็จะเดินทางไปสอนหนึ่งที่เลยนะครับส่วนถ้าเป็นตัว หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้จะเป็นเรียนออนไลน์นะครับเรียนออนไลน์ก็จะเป็นสอนตัวต่อตัวเหมือนกันทั้งสองอันเลยนะครับเราจะสอนวิธีควบคุมต้นทุนกำไรวิธีเลือกซื้อวัตถุดิบวิธีบริหารจัดการร้านวิธีเลือกพนักงานสอนทำบัญชีหลังร้านหน้าร้านอย่างเงี้ยครับก็คือครบเลย สำหรับคนที่อยากขายนะครับ แล้วก็อยากลงทุนกับโลโซโตเกียวแล้วก็แดซองฮีนะครับ เตรียมมา สองอย่างครับ ตัวและหัวใจครับ แค่นั้นเลยครับ อยากทำอาชีพจริง ๆ มีปัญหาสอบถามโทรมาคุยกันก่อนได้ครับ เราให้คำแนะนำนะครับ พร้อมที่จะบอกช่องทางทำเลเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้าแบบไหนที่จะเหมาะกับขนมของเราครับ ย้ำว่าให้ทุกคนนะครับที่อยากมีอาชีพแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง โทรมาได้เลยครับถ้าสนใจนะครับ ติดต่อที่ เฟซนะครับโลโซโตเกียวแฟรนไชส์นะครับ แล้วก็ที่เพจนะครับ ขนมโลโซโตเกียว แล้วก็ใน YouTube นะครับโลโซโตเกียว หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก สอง หรือที่ ไอ ดี ไลน์ ครับมานะ underscore สามเจ็ดหนึ่งสาม ครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ไปเที่ยวงานที่เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ วันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด นะครับธันวาที่เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ผมก็ไปในงานนี้นะครับ อาจจะมีโปรโมชั่นมีของแถมเยอะแยะมากมายนะครับ อยากเชิญชวนทุกคนให้ไปเดินในงานนะครับ ดูแฟรนไชส์เลือกดูอาชีพนะครับที่เหมาะกับตัวเองนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ